วันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 อ้างอิง
Deep South Watch.
โดย ชินทาโร่ ฮาร่า อาจารย์คณะมนุษยศาสตร์ ข้อแตกต่างระหว่างคนรักชาติกับคนคลั่งชาติ โดย ชินทาโร่ ฮาร่า ข้อแตกต่างระหว่างคนรักชาติกับคนคลั่งชาติ โดย ชินทาโร่ ฮาร่า อาจารย์คณะมนุษยศาสตร์ ประเทศของผมเคยประสบความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดจากสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจากว่าตั้งแต่สมัยก่อนสงครามจนถึงขณะที่รัฐบาลยอมแพ้ หลังจากโดนระเบิดปรมาณูสองลูก ประชาชนญี่ปุ่นส่วนใหญ่กลายเป็นคนคลั่งชาติ
Ultra-nationalist.
ภายใต้การนำทางการเมืองของทหาร และการโฆษณาชวนเชื่อผ่านสื่อกระแสหลัก เสียงของคนเหล่านี้ก็ดังกลบเสียงของคนที่รักชาติ
Patriot.
ในสมัยนั้นทั้งนักการเมือง กองทัพและประชาชน ถูกบังคับ เชื่อมั่นว่า ประเทศของตนปกครองด้วยลูกหลานของเทวดา ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะแพ้ในการสู้รบ เพราะฝ่ายรัฐอ้างว่า ประเทศญี่ปุ่นคุ้มครองโดยบรรดาเทวดา แต่ผลการสงครามเป็นอย่างไร เป็นที่รู้กันของทุกท่าน ที่นี่ ผมขอนำเสนอความเข้าใจส่วนตัวของผมเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง คนรักชาติ กับคนคลั่งชาติ ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้มีลักษณะภายนอกคล้ายกัน แต่ความจริงแล้วมีลักษณะภายในแตกต่างกันไปทั้งสิ้น ในบริบทนี้ ขอให้ทุกท่านเข้าใจความหมายของคำว่า ชาติ ให้กว้างที่สุด คนคลั่งชาติ เชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากประเทศของตนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลก และเมื่อมีคนอื่นมาชี้จุดอ่อนหรือข้อบกพร่องของประเทศของตน ก็จะโมโหและปฏิเสธทันที หรืออีกนัยหนึ่ง คนคลั่งชาติไม่ยอมรับความเป็นจริง ส่วนคนที่รักชาติจะยอมรับจุดอ่อนหรือข้อบกพร่องของประเทศของตน เพราะนั่นคือความเป็นจริง และพยายามจะแก้ไขจุดอ่อนหรือข้อบกพร่องดังกล่าว เพื่อทำให้ประเทศของตนดีขึ้นและแข็งแรงขึ้น ด้วยเหตุนี้เพื่อทำสิ่งที่ดีเพื่อชาติ คนคลั่งชาติ มักจะเคลื่อนไหวตามสูตรสำเร็จรูปที่ฝ่ายรัฐกำหนดให้ และเชื่อมั่นว่าตัวเองทำสิ่งที่ดีแล้ว เพราะทำตามคำสั่งของรัฐ ส่วนคนที่รักชาติจะค้นคิดและพิจารณาก่อนว่าสิ่งที่ดีเพื่อชาติคืออะไร และตัวเองต้องทำอะไรเพื่อชาติ เพราะสิ่งที่ดีสำหรับชาติอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของรัฐ และมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์และเหตุการณ์ปัจจุบัน ทุกครั้งเพื่อทำสิ่งที่ดี คนที่รักชาติจะใช้สมองก่อนใช้พลังหรือกำลังกาย ทางด้านความเชื่อ คนคลั่งชาติ เชื่อว่า ความเชื่อที่ถูกต้องมีแต่ความเชื่อที่คนในประเทศของตนนับถือเท่านั้น โดยที่ความเชื่อของชาติอื่นๆ เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องทั้งสิ้น ฉะนั้นพวกเขาจะปฏิเสธความเชื่อเหล่านี้ และไม่ยอมรับความหลากหลายทางความเชื่อภายในประเทศของตน ส่วนคนที่รักชาติ ถึงแม้ว่าตนมีความเชื่อที่เหนียวแน่น แต่สามารถยอมรับความหลากหลาย เพราะเข้าใจอย่างดีว่าการไม่ยอมรับความเห็นอาจก่อให้เกิดผลเสียต่อชาติของตน และสิ่งที่เอื้อให้เกิดการพัฒนาในชาติของตนคือ ความเข้าใจกัน ไม่ใช่การปฏิเสธกัน ในทำนองเดียวกัน คนคลั่งชาติจะติดตามโฆษณาชวนเชื่อของฝ่ายรัฐผ่านสื่อ ยึดถือเนื้อหาของมัน หรือถูกชวนเชื่อไปเรื่อยๆ และค้นหาศัตรูตลอด ทั้งจากภายในประเทศและนอกประเทศ ส่วนคนที่รักชาติจะตั้งคำถามต่อโฆษณาชวนเชื่อ และต่อต้านกระแสที่ถูกสร้างขึ้นมา เพราะตระหนักถึงภัยที่เกิดจากโฆษณาชวนเชื่อ และรู้ว่าศัตรูที่แท้จริงต่อชาติคือโฆษณาชวนเชื่อ แต่เมื่อวิกฤตเกิดขึ้นกับชาติของตน คนรักชาติ ยอมเสียสละเพื่อชาติของตน โดยไม่มีความลังเล และไม่หวังค่าตอบแทน เพราะตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของตัวเองต่อชาติ ส่วนคนคลั่งชาติ มักจะกล่าวหาคนที่ไม่ยอมเสียสละเพื่อชาติ แต่ตัวเองอยู่ที่ที่ปลอดภัยโดยไม่มีความเสียสละใดๆ เพราะคนเหล่านี้คิดว่าการกล่าวหานั้นเป็นความเสียสละ คนที่รักชาติ พยายามจะสร้างมิตรภาพกับประเทศอื่นๆ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อมีปัญหากับประเทศอื่นๆ คนรักชาติจะพยายามแก้ไขโดยอาศัยเหตุผล วิจารณญาณและดุลยพินิจ เพื่อให้แนวทางแก้ไขที่ไม่มีฝ่ายใดที่เสียเปรียบหรือได้เปรียบ แต่หาแนวทางแก้ไขแบบวินวิน ชนะทั้งสองฝ่ายโดยไม่มีผู้แพ้ ซึ่งเอื้อต่อการรักษามิตรภาพ ส่วนคนคลั่งชาติ เมื่อเจอปัญหากับประเทศอื่นๆ จะมีปฏิกิริยาทางความรู้สึกมากกว่าเหตุผล และมักจะเรียกร้องให้ฝ่ายรัฐใช้ความรุนแรง เพราะเชื่อมั่นว่ากองทัพของประเทศตนจะไม่แพ้ในการสู้รบ น่าจะชัดเจนแล้วว่าทำไมเราต้องการคนที่รักชาติ แต่ไม่ต้องการคนคลั่งชาติ เพราะคนรักชาติจะพยายามสร้างชาติให้เข้มแข็ง แต่คนคลั่งชาติจะนำประเทศไปสู่ความเสียหาย ปัญหาคือ คนคลั่งชาติเองไม่เคยยอมรับว่าตัวเองเป็นคนคลั่งชาติ แต่เรียกตัวเองเสมอว่าเป็นคนรักชาติ ความรักต่อชาติเรียกว่า
Patriotism.
ส่วนความคลั่งชาติเรียกว่า
Ultranationalism.
ซึ่งเป็นความเชื่อสุดโต่งของชาตินิยม
Nationalism.
ซึ่งสำหรับคำนี้ คำแปลที่ถูกต้องที่สุดนั้นไม่ใช่ ชาตินิยม แต่เป็นรัฐนิยม ถึงแม้ว่าคนคลั่งชาติประกาศตัวเป็นคนรักชาติ ในใจของเขาแทบจะไม่มีความรักต่อชาติ เพราะความคลั่งชาตินั้นเกิดขึ้นจากความเห็นแก่ตัว มีข้อแตกต่างที่ชัดเจน คนคลั่งชาติเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับการปกครองแบบเผด็จการ ด้วยเหตุนี้ รัฐบาลเผด็จการพยายามสร้างความคลั่งชาติ โดยใช้วิธีการโฆษณาชวนเชื่อ การควบคุมสื่อ การล้างสมอง การจำกัดเสรีภาพ และอื่นๆ การศึกษาเพื่อสร้างความคลั่งชาติ ไม่ทำให้เด็กนักเรียนฉลาดขึ้น แต่สอนเยาวชนเพื่อให้เป็นคนที่ไม่คิดหรือคิดไม่เป็น เพราะคนที่คิดเป็นไม่น่าจะนับถือ ความคลั่งชาติ ส่วนความรักต่อชาติเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการสร้างประชาสังคมที่แข็งแรงในบรรยากาศประชาธิปไตย ที่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเพื่อส่งเสริมความรักต่อชาติ เราต้องทำอะไรบ้าง สื่อสามารถทำหน้าที่ได้ในทุกด้าน ถ้าสื่อยอมเป็นเครื่องมือของรัฐ ก็จะกลายเป็นเครื่องมือในโฆษณาชวนเชื่อเพื่อสร้างความคลั่งชาติ ในทางกลับกัน เมื่อสื่อปฏิบัติหน้าที่ตามหลัก
Journalism.
ที่แท้จริง สามารถเป็นกำแพงป้องกันประชาชนจากภัยโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ เช่นเดียวกันกับบรรดาครู สิ่งที่เราควรปลูกฝังในใจของเด็กนักเรียนนักศึกษาคือการมีความรักต่อชาติ การศึกษาไม่ควรเป็นเครื่องมือของการสร้างความคลั่งชาติ สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น หรือกำลังเกิดขึ้นในประเทศเกาหลีเหนือ และประเทศเผด็จการอื่นๆ ในสุดท้าย ในฐานะเป็นพ่อแม่ ลองคิดดูว่า เมื่อเราตอบสนองความต้องการของลูกทุกประการโดยไม่คำนึงถึงผลที่เกิดขึ้น ลูกจะโตเป็นคนดีหรือไม่ หรือสำหรับคนที่ยังไม่มีลูกเหมือนผม แทนคำว่า ลูกกับลูกศิษย์หรือลูกน้อง ก็แล้วกันครับ ถ้าท่านรักลูกของท่าน จำเป็นต้องห้ามลูกทำสิ่งที่ไม่ดี ถึงแม้ว่าลูกอยากจะทำสิ่งนั้นก็ตาม เช่นเดียวกันกับชาติของเรา ชาติมีความต้องการ แต่ความต้องการบางอย่างของชาติจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชาตินั้นเอง ในกรณีเช่นนั้น หน้าที่ของเราคือไม่ให้ชาติของเรากระทำสิ่งนั้น โดยสรุปสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ไม่ใช่เคารพนับถือชาติเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาติของเราสั่งให้เราทำ ตรงกันข้าม เราต้องดูแลชาติด้วยความรัก และทำสิ่งที่ดีเพื่ออนาคตของชาติ และห้ามชาติทำสิ่งที่ไม่ดีต่อชาติ ผมคิดว่านี่คือความหมายของความรักต่อชาติ ณ ปัจจุบันนี้ ในประเทศของผม ทหารญี่ปุ่นไม่สามารถยุ่งเรื่องการเมืองได้ เพราะการที่นายทหารและกองทัพ มีบทบาททางด้านการเมือง เคยนำประเทศผมไปสู่ความฉิบหาย ขออภัยในการใช้คำที่หยาบ แต่การที่โดนระเบิดปรมาณูสองลูก การเสียดินแดน ผู้เสียชีวิตหลักสิบล้าน และอุตสาหกรรมถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงทั้งประเทศ ต้องใช้คำที่ไม่สุภาพคำนี้ครับ หลังจากพลเอกโตโจ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีจากทหารคนสุดท้าย และถูกประหารชีวิตหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศญี่ปุ่นไม่เคย และไม่อาจมีนายกที่มาจากทหาร กองทัพที่เรียกว่ากองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นนั้น อยู่ภายใต้การควบคุมโดยพลเรือนอย่างเต็มที่ ไม่ให้มีส่วนร่วมใดๆ ในการเมืองและการกำหนดนโยบายของประเทศ หน้าที่ของกองทัพญี่ปุ่นคือการป้องกันประเทศ และประชาชนส่วนใหญ่ยอมรับกองทัพ เพราะกองทัพก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ ขนาดรัฐมนตรีกลาโหมก็มาจากนักการเมืองพลเรือน เมื่อทหารเป็นผู้นำของประเทศหรือประเทศนำโดยรัฐบาลทหาร ประเทศนั้นไม่อาจมีการพัฒนาหรือความเจริญ เนื่องจากผู้นำในกองทัพไม่เคยผ่านการเลือกตั้ง แต่เข้าถึงอำนาจโดยอาศัยรัฐประหาร ประเทศพม่าเคยเป็นประเทศที่รวยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าไม่เชื่อก็กรุณาศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ครับ แต่ทุกท่านทราบว่า ชะตากรรมของประเทศนี้เป็นอย่างไรหลังจากกองทัพที่นำโดยนายพลเนวิน ยึดอำนาจการปกครอง ประเทศเกาหลีก็เช่นเดียวกัน ประเทศเกาหลีใต้เคยนำโดยรัฐบาลทหาร แต่หลังจากเปลี่ยนระบบการปกครองเป็นรัฐบาลพลเรือน ประเทศเกาหลีใต้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาประเทศ ส่วนประเทศเกาหลีเหนือ ทุกคนทราบอย่างดีว่า ประเทศดังกล่าวอยู่ในสภาพเศรษฐกิจอย่างไร ผมเคยได้ยินคนไทยหลายคนบอกว่า ประเทศไทยไม่พัฒนาเพราะนักการเมืองมีปัญหา และคุณภาพต่ำ ถึงแม้ว่านักการเมืองไทยมีปัญหา แต่เรื่องนี้ไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้ประเทศไทยไม่พัฒนา การที่ประเทศไทยไม่พัฒนา หรือมีการพัฒนาน้อยกว่าประเทศอื่นๆ ในเอเชียหรืออาเซียน นั้นเกิดขึ้นจากการที่ทหารมีบทบาทมากเกินไปในการเมือง ถึงแม้ว่าประเทศไทยมีระบอบการปกครองซึ่งเป็นประชาธิปไตยก็ตาม แต่ทหารยังคิดว่าเขามีอำนาจเหนือกว่าการเลือกตั้ง นี่คือที่มาของปัญหาการเมืองประเทศไทย ตราบใดที่เสียงของประชาชนอยู่ใต้รองเท้าของทหาร ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงมิอาจเกิดขึ้น
Deep South Watch.
โดย ชินทาโร่ ฮาร่า